ก็มาดูตัวอย่างการ Modeling เคสสุดท้ายกับเคสที่ หก กับชิ้นงานอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัว Bottom and Top Shim Adjusting Shim Seal Ring โดย Component ต่างๆ เหล่านี้ถูกขึ้นรูปด้วยไม่ว่าจะเป็นคำสั่ง Extrude หรือ Revolve มาดูตัวอย่างการ Modeling ในเคสที่ หก กับชิ้นงานอื่นๆ สำหรับในบทนี้ชิ้นงานจะไม่ยาก สำหรับชิ้นแรกนะครับ เราจะใช้ในส่วนของตัว Bottom Shim และ Top Shim ซึ่งมีลักษณะคล้ายกัน ในที่นี้ให้เลือกสร้างจาก Part เลือก Template มิลลิเมตร จากนั้นตั้งชื่อเป็น Bottom Shim กดปุ่มโอเค เสร็จแล้วให้เราทำการสร้าง Extrude เลือก Plane Sketch เอ็กซ์ วาย ใช้คำสั่งวงกลม คลิกที่จุดศูนย์กลางนะศูนย์ ศูนย์ ใส่ขนาดวงกลมเท่ากับ เจ็ด จากนั้นคลิกเมาส์กลาง เสร็จแล้วกด Enter อีกครั้งหนึ่ง เพื่อสร้างวงกลมซ้อนกันอีกหนึ่งวงขนาดรัศมีเท่ากับ สิบเอ็ด เสร็จแล้วกดปุ่มโอเค และออกจากโหมดสเก็ต กำหนดความสูงเท่ากับ สามจุดสามแปด เสร็จแล้วกดปุ่มโอเค และทำการเซฟ จากนั้น part อีกชิ้นหนึ่งที่เป็น Top Shim จะมีลักษณะคล้ายกัน เราสามารถใช้คำสั่ง Save As ได้ แล้วเปลี่ยนชื่อเป็น Top Shim กด Save และทำการ Edit ในส่วนของขนาดความสูง ในที่นี้ความสูงจะลดลงเหลือ สามจุดสามเจ็ด กดปุ่มโอเคและ Save อีกครั้งหนึ่ง สำหรับชิ้นงานอีกชิ้นหนึ่งที่มีลักษณะคล้ายกัน ก็คือ Adjusting Shim ก็ใช้วิธีการเดียวกัน ก็คือการใช้คำสั่ง Save As จากนั้นตั้งชื่อใหม่นะครับ เป็น Adjusting Shim กดปุ่ม Save เสร็จแล้วให้เราทำการ Edit Sketch ในที่นี้ขนาดรัศมีวงใน เท่ากับ ยี่สิบจุดห้า และรัศมีวงนอกเดิมจาก สิบเอ็ด เปลี่ยนเป็น ยี่สิบห้า เสร็จแล้วออกจากโหมดสเก็ตมาปรับในเรื่องของความสูง ให้ความสูงของชิมเหลือแค่ สอง กดปุ่มโอเค จากนั้นให้เราทำการใส่สีให้กับชิ้นงาน โดยมาที่แท็บ Visualize เลือก Appearance เลือก Body ที่เราต้องการ จากนั้นกำหนดสี ในที่นี้เลือกเป็นสีเหลือง เสร็จแล้วกดปุ่มโอเค และทำการเซฟ ต่อมาเป็นการ Modeling ชิ้นงานชิ้นสุดท้ายของบทนี้ ให้เราทำการ New ตั้งชื่อไฟล์ว่า Seal Ring เสร็จแล้วกดปุ่มโอเค ในที่นี้ชิ้นงานหลักจะเป็น Revolve ให้เราเลือก Plane เอ็กซ์ วาย จากนั้นทำการ Sketch Profile ซึ่งตัวนี้จะมีการเชื่อมต่อกับตัว Valve Core เสร็จแล้วใช้คำสั่ง Arc เลือก Type เป็น Center กำหนดจุดศูนย์กลาง และลาก ส่วนโค้งมาบรรจบกันกับเส้นด้านล่าง กดปุ่มโอเค ส่วนเกินที่เหลือเราใช้คำสั่ง Power Trim ในการตัดออกได้ จากนั้นใช้คำสั่ง Quick Dimension เพื่อกำหนดขนาด สำหรับขนาดข้างล่างให้มีขนาดเท่ากับ ยี่สิบจุดห้า โดยยังคง Solve Manual ไว้อยู่ เพื่อทำการ Generate ในภายหลัง ระยะต่อมาเท่ากับ เจ็ดจุดห้า เช่นเดียวกันกับด้านข้าง เจ็ดจุดห้า และระยะห่างจาก center เพื่อทำการ Revolve เท่ากับ สิบ กดโอเคในการสร้าง Quick Dimension และใส่ขนาดรัศมีตรงนี้สำหรับบอลเท่ากับ ยี่สิบเอ็ด เสร็จแล้วกด Regenerate ในส่วนของ Sketch Manual จะได้ขนาดรูปร่างชิ้นงานดังรูป เสร็จแล้วกดออกจากโหมด Sketch เพื่อเข้าสู่โหมด Revolve เลือกแกนหมุน ในที่นี้ให้เลือกเป็นแกน X เสร็จแล้วกดปุ่มโอเค เราจะได้ชิ้นงานดังรูป สุดท้ายให้เราทำการใส่สี มาให้มาที่แท็บ Visualize เลือก Appearance เลือกชิ้นงานที่เราต้องการ จากนั้นเลือกสี ในที่นี้ใช้เป็นสีแดง เสร็จแล้วกดปุ่มโอเค และทำการเซฟ เป็นการสิ้นสุดในเรื่องของบท Modeling